สวัสดีที่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับ กลับมาพบกันเช่นเคยครับในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลพื้นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นทางฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจานถึงสุด กลับมาพบกันในรอบของวันอังคารที่สามสิบเอ็ดตุลาคมเนาะอังคารสุดท้ายของเดือนตุลาคม แนวทางใครจะเฮงจะปังเศรษฐีคนใหม่จะเป็นใครนั้นก็ไปลุ้นไปเชียร์ด้วยกันเช่นเคยครับ แต่ก่อนอื่นมาสรุปแนวทางวันจันทร์ที่สามสิบเนาะใครเฮงใครปังทั้งสี่หน่อยครับ เฉพาะกิจครับแปดหนึ่งเก้าล่างศูนย์สี่พิเศษ ห้าแปดหนึ่งล่างศูนย์เก้าปกติครับหกแปดสี่ล่างสี่เก้า วี ไอ พี สี่สองหนึ่งล่างหกหนึ่ง โอ้โห สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า สี่เก้า วสันสี่เก้าเนาะ แปดสี่สี่เก้าเลขบ้านแอดนะจ๊ะเป็นไงวินเลขบ้านมาอีกแล้วรัวๆเลยเนาะเป็นไงสายวินทั้งหลาย เด่นวันนี้มาครบเลยจ้ะพี่น้องสายรูดนะไม่ผิดหวังครับเก้ามา ในสิ่งไหนเก้ามาก็มาตรงด้วยเนาะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งโอ้โหแตกตุ้มปังปุยไปอีกแล้ว พิเศษครับ ห้าแปดหนึ่งมาอะไรครับให้อะไรครับแปดหนึ่งหนึ่งแปดตรงตรงอีกแล้วแตกตุ้มตรงรอบอีกแล้ว ปกติมาสี่เนาะแต่เจาะไม่ทะลุครับบนอยู่แค่นี้แหมจับคู่ผิดปิดชีวิตเปลี่ยนอีกแล้วนะครับ หนึ่งสองนี่ไปไหนสองหนึ่งนี้ก็ไป วี ไอ พี เนาะ ส่วน วี ไอ พี ครับให้หนึ่งห้า หนึ่งห้าห้าหนึ่งแต่ให้ซ้ำแหมจริงๆตรงนี้ต้องเป็นสองหนึ่งแล้วเนาะ ไม่ได้ดูไปเขียนซ้ำกับชุด กับชุด ชุดเด่นให้เนาะโอ้โห แต่ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เสียใจครับหกหนึ่งตรงๆไม่ต้องกลับเลขเลยเนาะ วี ไอ พี ปิดท้ายให้อ้าววันนี้ แตกตุ่มสามรอบตรงๆนะพี่น้อง เอฟ ซี ที่ เป็นสาวกฮานอยก็ไม่ผิดหวังเนาะยินดีด้วยครับแตกตรงๆสามรอบนะครับ เด่นวันก็มาดีเนาะสายเบิ้ลยังไม่มาอ้าว ไปตามเบิ้ลวันอังคารกันสิมันจะเบิ้ลไหมเนาะ ก็ยินดีกับคนดีที่ปังเนาะตามแต่พอดีผมมีเข้าไปหนุนนะจ๊ะสำหรับสี่หน่อยก็แตกสามรอบปังๆนะครับปังปรีเลยนะครับหนึ่งเก้าแปดหนึ่ง หกหนึ่งและสองหนึ่งครับ <coughs> สองทุ่มสองฝั่งของเราพัฒนาครับเด่นหนึ่งเด่นศูนย์ตอนแรกจะวางเก้านะครับ ไอ้ที่ลบนี่คือลบ เก้าสิบนะตอนแรกวางเก้าสิบกลับใจนะครับกลับใจมาวางเป็นหนึ่งศูนย์ แล้วก็เป็นเน้นหนึ่งศูนย์รัวๆเลยนะหนึ่งศูนย์หนึ่งเลยพวกนี้มั่นใจมากกับสี่แปดสี่เลยพวกนี้ มาเลยครับ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า อ้าวสองสี่อยู่นี่จ้ะโอ้แตกตรงๆตำลาวมา มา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  มากินตำลาวมากินตำลาวเนาะโอ้ยนวลๆอีกแล้วพี่น้องบ่ต้องกลับเลขเลยครับสองสี่ตรงๆอ้าวแตกตุ่มครับเด่นศูนย์ก็สายรูดเนาะศูนย์เก้าถึงอยู่นะนะครับอ่ะ ก็แนวทาง ตำลาววันนี้ก็วันเปิดสัปดาห์สุดท้ายของเดือนก็แอบมาดีครับ อ้าวแตกตรงๆไปแล้วเนาะพี่น้องยังไงก็ แนวทางมีเข้าไม่หลุดนะยังไงก็ตามแต่พอดีนะครับ ไปดูกันต่อวันอังคารครับ อังคารที่สามสิบเอ็ดตุลาคมมา วันนี้จะเฮงจะปังเหมือนวันที่แล้วไหมก็มาลุ้นมา ไปเชียร์ด้วยกันเนาะ สี่โมงเย็นเป็นต้นไป นะครับอย่าลืมนะครับภารกิจสิ้นเดือนเราก็มาพิชิตฮานอยไว้เป็นต้นทุนไป รับขนมไทยกันนะในวันพรุ่งนี้แล้วกันครับอย่าลืมนะคาราไทยก็ ลงไปให้แล้วอย่าลืมนะครับ เอฟ ซี ก็ไปดูได้เด้อนะเอายังไงก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับรัฐไทยนะครับ เฉพาะกิจครับเจ็ดสี่พิเศษห้าสองปกติเก้าห้า วี ไอ พี สามสิบอ้าว วันนี้ให้แปลกๆเนาะให้แปลกๆให้เลขสูงซะส่วนใหญ่ ยังไงก็ ดูไว้เป็นแนวทางเนาะนำไปพิจารณาก่อนเอาไปใช้งานแต่ละรอบนะครับ ยังไงก็ตามแต่พอดีเนาะไม่ว่าจะเป็น ในตารางนอกตารางก็ดีนะครับสำหรับสี่น้อยก็ดีครับนอกตารางสามสี่ศูนย์เจ็ดครับอ้าวสามสี่ศูนย์เจ็ดเนาะ วันนี้ศูนย์เจ็ดไม่ได้เจาะอ้าวรู้สิอะไรจะเกิดขึ้นพอไม่เจาะเนี่ย ก็เรียกมาลุ้นไปด้วยกันเนาะ ห้าเก้า ห้าห้าสายเบิ้ลก็ฝากไว้เป็นแนวทางครับอย่าลืมนะครับ ตามแต่พอดีหวยมีเข้าไม่หลุดเนาะ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ ดูแนวทางแอดมินแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กับหนึ่งปัง เรา ขอกันได้ไหมเท่านี้เนาะพี่น้องอ้าวขอให้ถูกหวยรวยเงินครับ